สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเค ไปดูเพลงต่อไปดีกว่า <laughs> โว้ว
<laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งโว้
เอ้ย ฉันเห็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ตาของวงอะ เมื่อกี้อะ หน้า เธอดูตาของวงดู มันออกเรืองแสงใช่ไหม
เออ ดีจัด
โคตรดี โว้ว เธอ อู้ โว้ว
อะไรอ่ะ
ดนตรี ดนตรี โว้ว อู้
โอ้โห พี่ยอนเท่จัด
อู้พี่ยอนหล่อมาก
เออ
อู้ ท่า
โอ้โห พี่ยอน
เออ พี่ยอนเหมือนแวมไพร์เลย หนิงใครน่ารักอ่ะ
โอ้โห
โอ้รู้แล้ว เสียงน้องแทนจะเป็นเสียงเล็กๆสูงๆ ฉันกำลังแยกเสียงอยู่ เอาเหมือนกันปะ <laughs> แล้วแต่เพลงแล้วแหละงั้นอะ
<laughs>
เออ
โอ้โห
เสน่ห์
เน
ดูน้อง่บอม
โอ้ โหดูดู
ใครบอกให้กัดปาก
ดู inner ดู inner เขาดิ
บอกแล้วคนนี้อันตราย อู้ Let me go let me go let me go
โอ้โห
Let me go let me go โอ้ยพี่ยอนช็อตผมเหรอ
โอ้โห น่าใช่
ไม่กล้ามองบอมเยอะอะ กลัวโดนตกอะ
<chuckles>
เขาแพรวพราวอะ
เน
อ่ย่ากัดปากนะ ดูหน่อย
<chuckles>
กัดปากอะ น้องบอมอะ
โอ้โห
โอ้ ท่าอย่างเท่
โอ้โห
โอ
เย้้
ฉันมีค่ะตลอด ฉันคิดมาตลอดว่าฉันจะแพ้พี่ยอนเวลา on stage แต่ว่าตอนเนี้ยน้องบอมชะทำฉันใจเต้นมากเลยอะ
เออ <chuckles>
ใช่เธอคือแวมไพร์
เหรอ
ไม่รู้ฉันได้ยินว่าแวมไพร์ก็บอกว่าเธอคือแวมไพร์
ฮะ
ไม่ใช่ฉันเดา
อ้าว เหรอ <chuckles>
ฉันว่าฉันคิดว่าพี่ยอนเหมือนแวมไพร์ไงฉันก็เลยว่าใช่เธอคือแวมไพร์ <chuckles> พูดคนเดียว
อ๋อ <chuckles> inner น้องบอมอีกแล้ว
ฉันบอกแล้วเธอต้องระวังนะ
ใช
เธออาจจะได้น้อ่งบอมเป็นเมนนะ
เออ ความหมายของเพลง
ฉันน่าจะฉันน่าจะในเร็วๆนี้แหละหรือว่าตอนนี้เลยแหละ
ใช่ <chuckles> ความหมายของเพลงครับต่อไป
ฉันจะคีย์พวงอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ ฉันก็น่าจะเจอ
คีย์พวงไปโลด
คลิปวงไปนะ
ไม่ต้องเรียกยากไม่ต้องเลือกยากไม่ต้องเรียก
เพราะเพลงยี่สิบ เซน ทำให้ฉันชอบทุกคนมากเลยอะ
เนาะ
เออ
เสียงดีหมดที่แรกอะฉันคิดว่าฉันน่ะคิดว่าอ๋อฉันจะจำจากเสียงอ๋อน้องน้องแทนเสียงเล็กต่อมาด้วยพี่ซูบินเอาพี่ซูบินก็เสียงเล็กอ๋อกลายเป็นแบบเหมือนแล้วแต่เพลงเทคนิคการร้องแต่ละเพลง
<chuckles> อืมเสียงเล็กเหมือนกัน อืม แล้วแต่เพลงใช่ อืม
เขาเปลี่ยน range เสียงได้แบบหลายช่อง
อืม ก็มีจังหวะ นึกว่าแต่ ตึ๊ ตึ๊ หรือว่าไม่เป็นก็ได้นะ
อ๋อเวมบาไม่ใช่แวมไพร์
ผลไม้แห่งปัญญา อ๋อ ไลฟ์โคชงี้เหรอ?
<chuckles>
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 ในเฟซบุ๊กมีแต่คน อะไรเงี้ย เป็นครูหมดเลยเงี้ย อา
อยากเป็นคนเกเร
เออ ไม่ต้องอยู่กับกฎ
อ่า
เออกฎ ตั้งกฎใหม่ไปเลย เงี้ยเหรอ?
อืมกฎใหม่เออใช่ชื่อเพลงชื่อกฎใหม่อ่าห้ามอะไรผมก็จะทำอะครับ
เออเออ อืม เออ ปัญหาเยอะแยะ ไม่ต้องมีกฎจะได้ไม่มีปัญหา เออ อา ให้กันได้เปล่า นี่
Let me go Let me go Let me go
อา อยากเป็นเด็กเกเรบ้าง
อืม
ผลไม้ ผลไม้แห่งปัญญา
ก็คือเป็นเด็กเหมือนกับว่าแบบไม่อยากอยู่ในกรอบ
ใช่ในกรอบ ในกฎเกณฑ์อะไรต่าง ๆอืม
อืมเขาจะ
ถ้าคุณห้ามผมก็จะทำ
ผมจะลองทำ ผมจะสร้างกฎใหม่ขึ้นมา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ เหมือนกับยิ่งมีกฎ เหมือนกับยิ่งมีปัญหาเยอะแยะไปหมด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ อ๋อ ต่อไป
ต่อไปเป็นเวอร์ชันห้องซ้อม
ห้องซ้อมครับ
ค่ะ
โอ้โฮ เป็นอีกวงที่ฉันต้องแบบชอบมาก
โมอา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โว้ว โว้ว น่ะ กัดปาก โอ้โฮ พี่ยอนเต้นแรงมาก
วู้
วู้
<chuckles> โอ้โฮ
เต้นแรงเนาะแข่งเต้นแบบล็อกท่าแรงมาก
เออ <chuckles>
Go let me go Let me go let me go let me go
โอ้โฮ
โอ้โว
จังหวะเนาะ จังหวะเป๊ะมากเลยอะ
ใช่
ดูสิ กึก ๆ ๆ ๆ
อ่า
อ๋อ ตอนที่เล่น
กระชากไปมา เล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์เออ
ห้ามให้เล่นก็จะเล่น
เออ
สไลเดอร์ไอ้บันไดเลื่อนอะ เวลาเขาเคลื่อนตัวเขาตุพี่ยอนเขาเคลื่อนเป็นธรรมชาติดีเนาะแบบ
อืม
เวลาทำแบบฮิปฮอปฮิปฮอปอะ
ใช่ ไม่แปลกเลยที่แบบเป็น สุดยอดของเด็กฝึก
เอส อ่า
<chuckles> เอส ของเด็กฝึก
ใช่
อื้อฮือ
อันดับหนึ่งตลอดรายการ
อืม
ตลอดเวลาตั้งแต่เป็นเด็กฝึก
โหดจัด
เธอมันไม่ใช่คนเธอมันคือเทพเจ้าแห่งความ
<chuckles> ความเก่งกาจ <chuckles> เออ
main dance main vocal main และทุกอย่าง
<chuckles>
โอ้โห
โอ้โฮ จังหวะหมุนเนาะ หมุนแรงมากเลยอะ
ใช่ เออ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 แบกน้องแทนด้วยนะตาเล็กตาน้อยมีคนบอกว่าที่จริงน้องแทนไม่ได้ตัวเล็กนะแต่ว่าน้องแทนอยู่ในวง <chuckles> วงที่มีแต่คนตัวสูงน้องเลยดูตัวเล็กเฉยๆที่จริงน้องตัวสูงอยู่
อือฮึ <chuckles> ใช่ จะ เกือบ ร้อยแปดสิบ เปล่า
อืม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ ร้อยแปดสิบ ยัง ไม่ใช่ ร้อยแปดสิบ แล้วเหรอ
แต่พี่พี่อะสูงน้องก็เลยดูตัวเล็ก
<chuckles>
แต่ถ้ามายืนกับเราอะก็คือเราอะ
ต้องเงยหน้ามองน้อง <laughs>
ต้องเงยหน้ามองน้องแทน ว่าไงคะน้องแทนเราสูงห่างกันยี่สิบเซนติเมตร
<chuckles> แหนเธอ โอ้โฮ เกรียนนะ
ไม่ใช่เธอเหรอที่นะคะ
<chuckles>
<laughs> เธอเขินน้องแทนหรือเปล่า
อา เขิน เขินเพลงมากเลย ชอบ ชอบ ชอบเพลงมากเลย
เขินเพลง
ใช่ ๆ รู้สึกว่าเป็นเพลงแบบ
อื ม
เหมือนเพลงรักแบบดีมาก่เลยอะ
ใช
แล้วความหมายมัน มันดีจัดอะ
ตาตึงเนาะเพลงนั้นอะ
ใช่
Twenty เซนติเมตร
ดีมาก
อ่ะต่อไป
Relay Dance
Relay Dance นะคะอุ้ยใส่กระโปรงด้วยเหรอกระโปรงลายสกอตใครอะพี่ยอนเหรอน้องบอม
น้องบอม
อ๋อเป็นชุดแบบนี้อุ้ย
เออว่ะ เก๋ดีว่ะ
อย่างเท่ใช่นี่พี่ยอนอ่าน้องหนิงใครเนี่ยเวลาเขาเคลื่อนตัวเขาเท่เท่น้องแทนอีซูบิน
เนาะ เออ เสียงคล้ายกันอยู่นะ
เนาะเสียงเสียงค่ะ
เนาะ
แต่แล้วแต่เพลงจริงๆนะบางเพลงเขาก็จะใช้อีกแบบเสียงแบบนึงอะใช้ได้หลายเสียงอู้เพิ่งสังเกตชุดน้องเท่
ใช่ เออ
นะน้องบอมมันต้องระวังดูดิชอบทำหน้าแพรวๆ Go let me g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 o เฟรมน่าจะไม่พอนะคะขายาวกันมาก
ดูสิ เออ
<chuckles> วงนี้เป็นวงที่เต้นแนวตั้งแล้วต้องต้องระวังหลุดเฟรมค่ะ
โอ้โฮ จังหวะตบหน้าอย่างเท่เลยอะเมื่อกี้น่ะ
อ่า
ตบหน้าเลื่อนไปเลื่อนมาน่ะ
เห็นไหมขาหลุดเฟรมนะวง
<chuckles> ใช่ <chuckles> แนวตั้งก็อาจจะต้อง
ขายาว ไม่ได้ต้องเต้นแนวนอนเท่านั้น
เอากล้องไกลๆหน่อยนะ ฉันว่า
เออ
เออ
คือถ้ายืนคนเดียวพอได้พอยืนสามคนปุ๊บหลุดเฟรมจ้ะขายาว
ใช่ หลุดๆ อา
เอ๋ยเออ
เออ
โอ้โห
พี่ยอนเป็นคนที่แบบเวลาเต้นน่ะ
<chuckles>
ตัวจะยืนแบบตรง ๆ แบบไม่มีส่วนไหนที่มันแบบ ที่ไม่ต้องการให้ขยับ ไม่ขยับอะ
อ่า
คือขยับเฉพาะส่วนที่ขยับ มันดูแบบมั่นคงมากเลยอะเออใช่
อ่า มันล็อกไว้ได้
เพราะบางคนเหมือนแบบขยับแขนปุ๊บ บาง
อาจจะแกว่ง
เออใช่ แกว่ง แต่อันนี้แบบ
นิ่ง
เออ ใช่ นิ่งมาก
มันต้องผ่านการฝึกมาอย่างหนัก
เนาะ
ถึงจะ control ให้ส่วนไหนนิ่งส่วนไหนไปได้
ใช่ แบ่งส่วน ได้ อา น้องบอมขึ้น
<chuckles> ยกไม่ขึ้น
<laughs> พี่บอกโอ้หนักเกิน
แล้ว แล้วให้ใครยกไม่ให้ให้น้องแทนตัวเล็กๆอะยก
เออ เออ เออ
<chuckles>
เออ อืม
แต่น้องตะมูตะมิจริงๆนะน้องแทนพอมาอยู่กับพี่ๆอะ
เออ แต่เดี๋ยวนี้น้องได้อยู่ท่อนแบบนี้บ่อยนะเนาะ
ใช่
แล้วก็เต้นดี ไหน
ใช่
왼발면 발이 편해 왜 이런지 나도 몰라 세상 모든 게 선악과
จบด้วยท่านี้ตอนเปิดก็เปิดอ่าเพลงนี้เนาะหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่เพลงกฎใหม่การตั้งกฎใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ New Rules
ใช่